สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ได้เวลานะคะรดผักนะคะรดผักนี่นะคะ น้ำป้าอรรองไว้ ก็มีหลายถังอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี น่าน่าอย่าเข้าไป ลูกอย่าเข้าไป ออกมา ก็น้องหมาป้าอรนะคะ เข้าสวนนะคะเนาะ ดูฝรั่งป้าอรนะคะ ห่อไม่ทันนะคะ คุณ เอฟ ซี ห่อไม่ทันนะคะ โน่นค่ะ ก็พอดีห่อแล้วนะคะ ทุกท่าน ก็หลังจากนะคะ เสร็จสรรพ เสร็จสรรพในงานบุญ ของลูกชายลุงใหญ่เนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็ได้มาสำรวจสวนดูนะคะสำรวจสวนดู ฝรั่งป้าอรก็ไม่ได้ห่อ ก็หลายนะคะ หลาย แต่ป้าอรก็จะลดนะคะ เดินลด ลดต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ลดต้นฝรั่งด้วยนะคะ คุณ เอฟ ซี เพราะว่า รู้สึกว่าจะแห้งนะคะ แห้ง น้ำมาไม่ทั่วถึง งานก็เข้าป้าอรอีกแล้วนะคะเนาะ ดูค่ะ สวนป้าอร น้องหมาทำนะคะ เนี่ย เดี๋ยวป้าอรจะซ่อมแซมก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ทำรั้วก่อน เพราะว่าน้องหมาป้าอรเข้าไปแล้วก็พังรั้วนะคะ พังรั้ว เดี๋ยวป้าอรก็จะลดผักนะคะ ก่อนจะลดก็จะซ่อมแซมตรงนี้ก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี น้องหมาซนนะคะ คุณ เอฟ ซี มาพังรั้ว พังรั้วจนหักเลย พังรั้วจนรั้วหักเลย น้องหมานะคะทุกท่าน โอ้ จะอยู่หรือเปล่าเนาะเนาะ เพราะว่าต้องขุดลึกลงไปอีกนะคะทุกท่าน ไม่งั้นก็ไม่อยู่เนาะ ต้นไม้ก็ วันเว้นวันนะคะรถ ก็รู้สึกว่าจะกระหนองกระแหนงแล้ว จะแห้งนะคะคุณ เอฟ ซี ก็ก่อนจะรดนะคะก่อนจะรดก็เอาน้ำมาใส่ก่อน ฝังเสาก่อน ไม่งั้นก็ หมาก็พังเข้ามาอีกนะคะทุกท่าน เอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก็ฝังเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมมัดนะคะมัด ก็ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า วันนั้นก็มัดสำรองแต่ต้นฝรั่ง เพราะว่าน้องหมานะคะพัง พังรั้วสวนป้าอร มาเก็บผักนะคะไปช่วย บุญเขานะคะ ก็มาพังรั้ว ตอนหมายถึงน้องหมานะคะน้องหมา วันนี้ก็ได้มาทำแล้วนะคะทำรั้ว ซ่อมแซมรั้วใหม่เนาะ หมอลำมาจากไหนเนาะคุณ เอฟ ซี บุญบ้านใดเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ ทำสำรองก่อนนะคะทุกท่าน ก็ได้เวลารดผักนะคะรดผัก รดผักรดสวนตอนแรง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สวนผักป้าอร มาเด้อมาเด้อมาช่วยปอนรดผักเด้อ รั้วก็ซ่อมแซมแค่นี้ก่อนนะคะ ตกเย็นก็รดผักก่อน โอเคนะคะคุณ เอฟ ซี วันนี้ก็จะรดผักนะคะ ให้ชุ่มชื่นหน่อยๆนะคะ จะรีบรดให้เสร็จนะคะ นี่ค่ะผักป้าอร ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเร่งเร่งรดให้เสร็จเร็วๆก่อน ป้าอรก็จะได้อาบน้ำนะคะพักผ่อนเพราะว่าก็ ทำบุญนะคะวันนี้ก็วันสุดท้ายเนาะค่ะเนาะให้ลูกชายของลุงใหญ่นะคะเพียงแต่ป้าอรไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขออนุญาตไปรดผักให้เสร็จก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ